รอบแรกไม่ได้สู้ไม่ว่านะกูเนี่ยไม่ได้สู้เลย
ตูน
เฮ้ย
พี่ตูนดูเฮิร์ตเลย
รอบแรกผมได้บายไม่ได้สู้ไม่
ดูเฮิร์ตครับดูเฮิร์ต
ไม่ หมดเราไม่เป็นไรหรอกถ้าหมดเราสบายสบายแต่นี่มันหมดนี่ไงเย็ดแค่มาครบเลย
เออ หมดอนาคตเลยกู
ดูเฮิร์ตดูเฮิร์ต
อย่าบ่นอย่าบ่น
ก็คือครูดาวมัน
อ่ะ
ไม่ต้องวนปล่อย
พี่ตูนดูเฮิร์ตครับพี่ตูน แสงสอง skill เหมือนเดิม บอกคุณเล่นรอโหลดแต่ว่า
แบงค์ไม่ต้องกลัวมึงเจอเลเซอร์มึงตายเลย ตายกูรู้นะคนละ เลิกสวย
ขาคู่
โอ้
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
มีซอยเท้า สบายว่ะแม่งตกใจ
ดาวประมาทไปนะ
กูไหน อู้ตายอู้
โอ้ยสัตว์นิดเดียวเองเดี๋ยวกี่เปอร์
ตาย 8 เปอร์
แปด